ได้เวลาแล้วแดดร่มลมตกแล้ว อืม มื้อเย็น ปลาหมกกระทะที่ทำมื้อเช้านี่เลยเป็นปลาหมกกระทะ ไป เอาเลย เรียกน้ำย่อยซะหน่อย นี่เลย เป็นปลานิลตัวใหญ่ๆ เอามาหมก นี่ หอม หอมเครื่องเทศ ทำตั้งแต่เช้าก็กินได้ทั้งวัน เนื้อปลาช่ำๆ แดดโพเพ นกกาก็กำลังกลับรัง หมดภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบมาวันนี้ ก็กลับบ้านกลับช่องกัน หุงหาอาหาร เวลานี้ ชีวิตคนเรา ต้องดิ้นรนต่อสู้ วันไหนที่เราไม่ดิ้นรนไม่ต่อสู้ก็วันนั้นแหละเป็นจุดจบ ของคนเอาเอาอีกหน่อย อืม ยอด นี่ ชิ้นใหญ่ๆ
ปู่จะกินข้าวกับปลากับมีก้าใช่ปะ
มีดิก้างเยอะแยะ
ใช่ วันนี้ปู่จะกินข้าวกับปลา
อืม อ้าว เดี๋ยว เอามาเอามาคืนปู่
ถ้าไม่คืนปู่ปู่จะแก้ตำรวจใช่ปะ
อ่า เอาฝาจีปู่ไปไหม เนี่ยดู กำลังกินข้าวอยู่หลานมันล่อผักชีไปนะ
เนี่ยมันล่อไฟ
เอามาคืนเลย
มันล่อไฟที่อันนี้เอาไว้ปิดไฟอย่างแมงวันมันตอม
อ่ะ เออใช่
มา
มา โอ้โห
เอาฝาชีไปบ้าบ้า
ฮะ
บ้า
เอาปลาปลามันเผ็ดนะ
ปูใส่พริกไว้
เออเอาลองลองหน่อยดูว่าเผ็ดเปล่า อืม
เผ็ดปะ
เห็นไหม เออ ก๋วยเตี๋ยวมีเอาเปล่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เอาเปล่า เออเผ็ดกินน้ำดิ
ปลา
เออ
ปูว่าวันเนี้ย
เออ
กีตาร์เห็นฝาชีมีออกไป
อืม
ปูว่าแก้ตำรวจหรือ
เอากินน้ำ
หรือเอาฝาชีไปโอเคป่ะ
เออ
แล้วแล้วปูก็โทรหาตำรวจโอเคป่ะ
โอเค
แล้วเอาไว้ปิด เอาไว้ปิดฝาปลาแล้วพึ่งอยู่พึ่งมันตอมตาย
เออ เออ
แล้วก็ไม่มีกินทิ้งไว้
เออ